สวัสดีค่ะ ชื่อกวางนะคะ วันนี้กวางก็จะมารีวิวสินค้าแบรนด์เนม แต่ว่าวันนี้สินค้าที่กวางจะรีวิวเนี่ยไม่ใช่กระเป๋า แต่จะเป็นเครื่องประดับแทนแบรนด์ Chanel ค่ะ ซึ่งเป็นคู่ที่กวางใส่อยู่นี้เลย คู่นี้ ค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาบอกว่าข้างในเป็นยังไง ตอนที่กวางซื้อมานะคะ ก็คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้กล่องด้านข้างค่ะ คือเปิดปิดอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านหลัง ด้านข้างนี้นะคะ ก็คือเปิดออกมา นี่ค่ะ ก็ข้างในข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ เปิดล่าง เปิดด้านข้างก่อน แล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แบรนด์นี้เลย Chanel เดี๋ยวกวางจะมาวัดให้ดูนะคะว่าขนาดกี่เซนติเมตร แต่ว่าเวลากวางวัดเนี่ยกวางจะวัดจากหาง C ตัวหนึ่งนะคะ ไปจนหาง C อีกตัวหนึ่ง ขนาดนะคะที่กวางวัดได้นะคะ ก็จาก C ตัวหนึ่งไป C ตัวหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรค่ะ ก็คือแบบนี้เลย มันไม่ได้ใหญ่ไป มันไม่ได้เล็กไปนะสำหรับกวาง กวางว่ามันก็แบบสวยดีอะค่ะ แล้วก็สามารถใส่กับทุกชุดได้ มันเข้ากับทุกชุดง่าย เพราะว่าแบบมันจะ bling bling แล้วก็คู่นี้นะคะ คือคริสตัลของมันเนี่ยเป็นทั้งวงกลม แล้วก็เป็นทั้งสี่เหลี่ยม เออสี่เหลี่ยมบางอันเนี้ยค่ะ ก็จะแบบออกดำๆหน่อย ไม่แน่ใจเห็นกันไหม นี่อย่างนี้นะคะ กวางว่ามันสวยดี กวางว่าหาซื้อได้ง่ายนะ ลองเข้าไปดูที่ช็อปดูอะค่ะ หรือไม่ก็ pre-order ดูกัน เผื่อมันยังมีอยู่ ถ้าสมมติใครชอบตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ กด subscribe ข้างล่างด้วยนะ เผื่อติดตามกวางค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหน แบรนด์ไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันนะคะ เดี๋ยวกวางก็จะไปหารีวิวให้ค่ะ ฝากด้วยค่ะ บ๊ายบาย